ภินันท์มวยไทยชัยยานะครับนักชกวัย 17 ปี จากอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ฟอร์มก็มีชนะเดช กุณทศครับเกียรติธงเขียวนะครับชนะเพชรเลิศชายโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์แล้วก็มาชนะยอด
ส่วนมุมน้ำเงินนะครับยอดแก่นจันทร์วอมวยไทยจอมบึง ส่วนสูง166เซนติเมตรนะครับชกมา65ครั้งชนะ50เสมอ1แพ้14นะครับ เป็นนักชกวัย24ปีครับจากอำเภอจตุร ผู้ตัดสินบนเวทีครับ ชูชาติก้าวกิจครับเดี๋ยวดูคนถอดมงคลก่อนนะครับ มุมน้ำเงินนี่มีสำราญ เดชมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับอดีตแชมป์ของราชดำเนินครับ ขึ้นไป
นี่เป็นอดีตแชมป์
ถอดมงคล
3เส้นครับคุณกระดล
ครับ
สำราญเดชสอนด่านชัยครับหรือว่ามราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มจอมบึงนะครับจังหวัดราชบุรี
นนท์กับลายพยัคฆ์ช5พยัคฆ์นะครับพนองเมฆบอประการดวลกับ ยอดขุนศึกพอเมืองเพชรเปิดหัวด้วยฉลองชัยเสียเจ้าร้อยเอ็ดเด็ดกับ เพชรเลิศชัยสุราษฎร์ยิมนะครับสัปดาห์หน้านะครับ23 เมษายนนะครับ ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับยกแรกเริ่มแล้วครับ แดงโตโต้น้ำเงินยอดแก่นจันทร์ โตโต้นี่อดีตนี่เป็นนักชก ปาฏิหาริย์เลยนะครับโตโต้โตโต้โตโต้ครับ
อันนั้นคือโตโต้
ของจาตุ
บอพงสว่าง
อันนี้เป็นโตโต้รุ่นใหม่นะครับ หลังๆนี่ก็มีชื่อโตโต้อยู่ 2-3 คนนะ โตโต้น่ะมีนะ เพราะว่า คนเก่าเขาทำมาดีไงโตโต้อะ
ก็เป็นชื่อที่ฮิตนะครับ
ชื่อฮิต
แฟนมวยเชียร์แล้วเชียร์ขึ้นนะครับ
โตโต้แลมโบ้โอโลโน่เนี่ยเยอะเลยในวงการมวย
วันนี้มาดูมวยรุ่นใหม่ครับโตโต้อภินันท์มวยไทยชัยยาครับหรือว่าศรีพนมยิมเดิม ฝ่ายแดงครับหนักแรงอีกแล้วครับ เคยชนะมา
น็อกเลยนะ
ในแบบน็อกเอาท์ครับยก 2โอ้โหนี่ครับ
น็อกยก 2
วันนี้ทำให้ยอดแก่นจันทร์ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ยอดแก่นจันทร์ก็มาจากชื่อของเขาแก่นจันทร์นะครับที่จังหวัดราชบุรี นี่ครับดีดด้วยซ้ายครับ ซ้ายคืนไป โอ้โหลูกนี้ เถนกวาดลานนะครับโอ้โหลอยกวางทั้งตัวครับแม่นี่ถ้าหากว่า เอาคอปักลงไปนี่อันตรายเลยนะครับ เจอลูกเถนกวาดลานอีก1 นาที ในช่วงปลายยก
โจมตีก่อนครับทางด้านโตโต้ ได้เปรียบช่วงชกครับ ยาวกว่าเล็กน้อย จากอำเภอชัยยาสุราษฎร์ธานีครับ เมืองไข่เค็มครับชัยยา แล้วก็เมืองพระธาตุชัยยาด้วยนะครับ แม่มีโยกหลอกล่อครับยอดแก่นจันทร์ หาจังหวะกันอยู่ครับกลางเวที วันนี้ยอดแก่นจันทร์ก็ ตั้งหน้าตาฟิตซ้อมมาอย่างดีครับหวังจะแก้แค้นให้ได้ครับ สำรันเดชนี่คุมโอ้โหหลายเดือนเลยนะครับ
ก็เป็นนักชก ระดับอุดมศึกษานะครับ อยู่ม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ท่านดร.ชาญชัยยมดิตนะครับอดีตอธิการบดีของม.ราชภัฏจอมบึงนั้น ก็ถือว่าชื่นชอบในเรื่องของกีฬามัดมวยครับ ให้การส่งเสริมสนับสนุนมาตลอดไม่สู้ยกนี้จะไปบูยกไหนครับ ต้องเริ่มแล้วครับ ยกที่สอง โตโต้กับยอดแก่นจันทร์ ยกนี้แหละครับที่เจอกันหนที่แล้วครับ ยอดแก่นจันทร์นั้น พลาดท่าโดนน็อกไปครับ ยกนี้ขึ้นมาตีต้นขาอีกแล้วครับ กรรมการก็ไม่ว่าอะไรครับให้ระวังเท่านั้นเองครับ เพราะว่าไม่ได้ผิดกติกาครับการตีต้นขา แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือตีสูงๆหน่อย
ครับ
จะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาครับมันก้ำกึ่งกันบางครั้ง
คือกรรมการก็ส่งสัญญาณมือลักษณะให้สูงๆหน่อย ครับ เบียดแล้วครับ ยอดแก่นจันทร์ เคยแพ้มา วันนี้ จะโดนย้ำแขนหรือแขนจะเหือดครับ ชมกันสดๆครับทางททบ 5ยิงหมัดตอบโต้ โตโต้โต้ด้วยหมัด สาดแข้งสกัด จิ้มขวาคีบดูครับหมุน ดูใน เด้งตี กรรมการแยก
ขยับให้เร็วขึ้นกว่ายกแรกได้ยิงหมัดขวา ป้ายหน้าครับจังหวะล็อกคอขึ้นข้อขึ้นบน วงในใครจะเหนียวหนึบกว่ากันนี่ครับ แม่คีบแล้วตี ดีซ้ายเอาหมัดจังหวะมีเชือกนิดนึงเอาละครับกดคอลงไปอีก โตโต้ กดคอแล้วยังไม่ตีครับรอให้กรรมการแยก ยอดแก่นจันทร์ เดินเกมบุกต่อ
ลูกจับของโตโต้ดูจะเหนียวแน่นนะครับ แต่พอมาวงนอกยอดแก่นจันทร์น่าจะได้ลุ้นครับ ลุ้นตรงหมัดนี่นะครับเบียดอีก หาจังหวะครับ จะมีตัดล่างไหม มีซอยเท้าหาจังหวะขยับ ดึงตัวหลบยิงหมัดครับมีฮุกเบียร์ประคัด มีฮุกด้วยนะครับมาซอยดาว แต่ซ้ายคืนมา เกมเริ่มเดือดขึ้นนะครับฟันศอกห่างไปครับโดนศอกอ้าวทำท่าหยุดครับโดนศอกทีหนึ่ง
โอ้
เอาละครับ ฟันศอกแลกกันแล้ว
โอ้จังหวะดักด้วยศอกซ้ายครับแต่ว่าจังหวะมันพัวพันกันอยู่ครับ เลยไม่หล่นครับถ้าหล่นนี่เป็นเรื่องครับ แต่ว่านั้นก็ ทำให้เกมมันสนุกขึ้นเลยครับ เพราะว่าโตโต้ต้องเอาคืนแล้วแข้งขวา ดูครับยอดแก่นจันทร์ เฉยๆครับนี่ เอาละครับได้จังหวะศอกบวกเมื่อสักครู่นี้ เตือนแล้วครับโตโต้ต้องเอาคืน
เริ่มฟื้นแล้วครับโตโต้หยุดไปนิดนึงนะครับโดนศอก พยายามวางแข้งขวายาวๆแล้วก็เดินครับท้าลบเลยครับหมดยกครับหมดยก สองครับ จังหวะตีเข่าเพลินๆครับ ทางด้านโตโต้วางแข้งขวาสูง แล้วก็ลูก เตะขวาครับ ช่วงนี้ยังไม่โดนครับขึ้นเข่าขวา super slow motion ของทรบ5ครับ เริ่มโดนแล้วครับนี่ครับ หมัดอัปเปอร์คัตครับ3ทีติดต่อกัน ยก3เริ่มครับแดงโตโต้ อภินันท์มวยไทยชายาน้ำเงินยอดแก่นจันทร์วอมวยไทยจอมบึงครับ เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับ ทางด้านพี่เลี้ยงมุมแดงบอกให้เดินเลยเกาะติดตีอย่างเดียว
เกมเปิดแล้วครับ เปิดหน้าท้าชน ไม่ต้องรอแล้วครับโตโต้คีบใน ใต้แขนครับปลายแขนแทงด้วยซ้ายตีขวา ยอดแก่นจันทร์นี่ครับแม่ระยะประชิดนี่ศอกอันตรายจริงๆนะครับ ที่เวทีมวยรังสิตในรอบแรกครับช่วงเที่ยงครึ่ง ลูกแบบนี้แหละครับเพชรยะหาครับ อ้าวฟันแทงเลยซ้ายเกาะตีชนปัดล่างนี่ครับ เตะตัดครับไม่ใช่ขัดขา
บอมด้วยเข่าแล้วก็มีลูกเกี่ยวตัดใช้เหลี่ยม ดูครับ ยังมีโต้อยู่ยังมีโต้อยู่ครับ ใช้ลูกหักช่วยครับยอดแก่นจันทร์ วางแข้งแลกกันครับเดินอีก เดินเร็ว มีปักศอกครับ ดักแทงเข้าในแล้วโตโต้เขย่าล็อก นี่ แฟนๆรอเชียร์อยู่นะครับโตโต้ จะขย่มเข่าได้หรือเปล่า
รอเชียร์รอส่งเสียงอยู่ โตโต้ฟัน ล็อก ยอดแก่นจันทร์ไม่ปะทะครับคอยลงล่างไว้แต่ว่ารับอย่างเดียวไม่ดีครับ เดี๋ยวเป็นเรื่อง ต้องตีโต้ด้วยครับ ยอดแก่นจันทร์ เอาครับโตโต้ กดตี ของลงมายัดด้วยซ้ายเหลี่ยมสุดท้ายครับยังอยู่ที่ยอดแก่นจันทร์
เดินอีกมีแข้งขวานำ โอ้ยโดนศอกโต้ครับ ดักแทง โตโต้ ต้องขยันแล้วก็ไปให้ท่วมเลยนะครับเวลาที่เหลือ
ก็ตัวสูงกว่ายาวกว่าครับแต่ว่าไปลงล่างครับ มันผิดบุคลิกไปนิดนึง ต้องลูกขวางลูกแข้งแบบนี้ครับลูกขวางหน้าลูกแทง ยอดแก่นจันทร์ออกลีลาแล้วครับออกเก่งเลยครับแต่โอ้ยแข้งขวามา ตีโต้โตโต้ ต้องแม่รอเสียงเชียร์ครับแข้งขวามาอีก ยังไม่ชัดครับอีก30วิ
อัดเข้าไปลุยเข้าไปครับ กองเชียร์ของโตโต้สั่งลุยเสียบ ได้ไหม แม่ยอดแก่นจันทร์ เรียกว่าผ่อนสั้นผ่อนยาวเป็นนะครับนี่ครับวงนอกก็อัดแข้งโอ้ยต่อยขวาเสียหลักครับเสียหลัก
ไปปลายหมัดครับแต่ว่าก็ทำเอาโตโต้นั้นทรุดลงไปครับแข้งขวามาอีก อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งล้านะครับ ต้องทำแล้วเรียกเสียงเชียร์ก่อนเดี๋ยวลุ้นต่อครับยก4
ชมภาพช้ายก3นะครับ นี่ครับจังหวะลูกปัดของ โตโต้ครับ แล้วก็สู้ในกัน แก้ด้วยศอกครับอีกฝ่ายหนึ่งตีเข่าอีกฝ่ายหนึ่งก็งัดศอกมาแก้ ทันควันนะครับ ลุ้นกันต่อยก4ครับแดงโตโต้อภินันท์มวยไทยชายาน้ำเงินยอดแก่นจันทร์วอมวยไทยจอมบึง น่าจะเข้มข้นขึ้นครับโดยเฉพาะ แดงต้องเดินหน้าลุยบอมเข่า ตามที่เทรนเนอร์สั่งลุยนะครับ แล้วก็ย้ำครับ มือสูงสูงมือสูงสูง เพราะโดนศอกครับตีเข่าแล้วน่าจะเปิด ทำมาเนี่ยโอ้โหเจอศอกต่อเข้าไปเนี่ยมันหายแวบไปเลยนะครับ
ก็ได้ ในยก2นะครับที่ดักฟันศอกได้สวยๆนะครับโตโต้ แต่ว่ารับเยอะไปแข้งซ้ายแข้งซ้ายซ้าย เบิ้ลซ้ายครับ3 4 4 ที 5 ที แต่ทำให้ต่อเนื่องครับ เอ้าแข้งซ้ายดูเหมือนว่าโตโต้โดนแข้งแล้วมียุบครับหยุดไปแข้งซ้ายทีหนึ่งเอ้า
โอ้
โอ้โหโดนแข้งซ้ายครับ รู้สึกว่าต้นแขนครับมีปัญหาครับมีปัญหาครับ นี่ครับโดนแตะนี่แขนห้อยเลยครับ
จบยก4ครับ ยอดแก่นจันทร์เอาชนะ ดูภาพช้าครับ เตะซ้ายเข้าทุกเม็ดเลยนะครับซ้ายของยอดแก่นจันทร์ ออกอาการแต่ตอนนี้เลยนะครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ ซ้ายของยอดแก่นจันทร์ วันนี้ถอนแค้นสำเร็จนะครับ โดนน็อกมายก2มาแก้มือเอาชนะน็อกยกที่4นะครับ